วันนี้มาชมไม้มงคลยามค่ำคืนกันนะก็เป็นไม้ตระกูลอโกลนิมา นะแล้วก็จำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะ ดูลักษณะใบเขานี่จะสวยมากๆเลย ดูก้านกระดูกสีแดงนะ แล้วก็ดูลายใบเขาสวยงามจริง ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ยามค่ำคืนก็ พามาชมไม้สวยๆของน้าเล็กที่ปลูกไว้ ใน หม้อข้าว เป็นหม้อไฟฟ้าที่ หมดอายุการใช้งานเรื่องของการหุงข้าวแล้วนะ ก็เอามา ใส่เป็นที่ปลูกไม้มงคลสวยๆนะ ตระกูลอโกลนิมานะ น้าเล็กก็จำชื่อไม่ได้ครับว่ามันชื่อจริงชื่อว่าอะไรฮะใครที่รู้จักชื่อก็บอกกันด้วยฮะ สายพันธุ์ของอโกนิมาก็ถือว่าสวยงามทีเดียวฮะเนี่ยดูใบของเขาเนี่ย มันมีลายจุดนะ เป็นหลากสีฮะทั้งสีชมพูสีเหลืองนะ ใบของเขาสีเขียว หลังใบนะดูหลังใบออกเป็นสีชมพูนะ ก็สวยงามฮะนะนี่ ปลูกเป็นพุ่มเป็นกอเนี่ยโอ้โห สวยจริงๆฮะนะสามารถที่จะยกไปประดับตามที่ต่างๆได้เลยเนี่ยอยู่กับน้าเล็กก็เลี้ยงแบบ ให้เทวดาช่วยเลี้ยงด้วยนะ เนี่ย ดูลำต้นของเขาเนี่ยโอ้โหนี่ก็สวยนะ ออกสีนวลๆชมพูชมพูนะลำต้นเขา นี่ มีหมาน้อยคอยเฝ้าให้ด้วยน่ารักฮะ มันไม่ต้องกลัวหายนะมีหมาเฝ้าอยู่ ดูความน่ารักนะดูมุมไหนก็สวยฮะนะ นี่แหละฮะเราปลูกไม้เรา ชอบความสวยงามแบบนี้ อยู่กับธรรมชาติแล้วมันมีความสุข ดูระยิบระยับนะฮะเหมือนแสงไฟเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ